ดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว อ่ะดีๆไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าคุ้นจังเลยอ่ะเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ป่ะ เรา เราอุ๊ยเก้าอี้ เรามาคุยกันดีๆได้ไหม ได้โอ้ชื่ออะไรครับผม อ๋อตังสตคุณคุณสตังสวัสดีครับผม อายุเท่าไหร่ครับ โอ้น้องสตังสวัสดีครับพี่ชื่อเจมส์อายุยี่สิบจ้ายี่สิบเอ็ดแล้วนะ คุ้นจากไหนอะเราไปเห็นพี่ที่ไหนในตามตลาดนัดหรือว่าตามห้างอะ มันไม่มีสักที่เลยเพราะเราไม่ได้ออกไปไหนเลย ชอบข้างหลังอ๋ออันนี้รูปแฟนพี่เองอ๋อไม่ใช่ ไม่ นี่คือแฟนพี่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
เล่นครับ
เล่นครับ เล่นครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เล่น พี่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น แป๊บนึงแอปดีๆไม่มีไม่ได้นะ พี่ไม่ได้เล่นพี่ไม่ได้เล่นอะไรนะเมื่อกี้บอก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 ว่าชอบคนนี้ใช่ไหม เปลี่ยนมาชอบเราได้ไหมล่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
แอปดีๆไม่ เราเราอยู่จังหวัดไหนครับ บ่หูจักไหมยุยุมองไหนนะ เอาเอายีดีอยู่จังหวัดไหน ขอนแก่นอู้ I know ขอนแก่นเด้ I know มอขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นน่ะ ใช่มัน this is อ่ะ this is อ่ะอ่า this is อ่ะ province ดังมาก province province ขอนแก่นดังมากขอนแก่น province is very ดัง very ดัง I want to go I want to go จังหวัดขอนแก่น I want to go ขอนแก่น province โอเคเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน I I want to see you now นะ I want to see you. No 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 no. Okay, I want to go now. I want to see you and I love you. <laughs> I want to hug you now. I want to กอด you ไหม โอเคโอเคแล้ว you อยู่กับใครอ่ะ คอยอยู่อันปทุม Yeah. My mother now ตอนนี้เหรอคุณแม่อยู่ไหนอ่ะ คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ยินดีต้อนรับสู่สะใภ้สู่บ้านนะคุณแม่ เข้าทางแม่แล้ว อุ้ยขอบคุณครับ You love energy me แต่ I love you นะ